สวัสดีครับวันนี้พบกับทินที่ช่องบุญแก้วฟาร์มนะครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับในการปลูกถั่วฝักยาวให้ ลูกดกและลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะโหดูดิครับยาวมากครับ เลยแขนผมไปแล้วครับ ยาวมากๆเลยนะทุกคนครับ ใครอยากจะรู้เคล็ดลับในการปลูกถั่วฝักยาวให้ยาวได้แบบนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ทุกคนครับ เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่การเตรียมดินนะครับ ทุกคนครับ ถ้าดินดีเนี่ยเราก็จะได้ลูกดกแบบนี้เลยครับ ทั้งดกทั้งยาวโอ้โห ถั่วฝักยาวอันนี้นะครับ ผมเนี่ยปลูกไว้กินที่บ้านของผมเองนะทุกคนครับ แต่ว่าผมทำค้างไม่ค่อยดีนะทำให้เขาเนี่ย มากระจัดกระจายเลยนะครับ ทุกคนครับ ส่วนดินที่ผมใช้นะครับ ผมเนี่ยก็จะใช้เป็นดินดำหนึ่งส่วน ดินปลูกอีกหนึ่งส่วนนะครับ ดินปลูกที่เขาขายกันเป็นถุงๆนั่นแหละครับ ทุกคนครับ แล้วก็ขี้วัวหมักแกลบอีกหนึ่งส่วนนะครับ รวมเป็น3ส่วนเลยครับ นี่ละผมเนี่ยก็ผสมเสร็จแล้วแล้วก็จะมาเทในแปลงเลยนะครับ แล้วก็ใช้ในการปลูกถั่วฝักยาว พอเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะรดน้ำด้วย จุลินทรีย์น้ำหมักน้ำซาวข้าวนะทุกคนครับ โอ้กรอบ กรอบจริงครับ ถั่วด้านในก็อร่อยครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะเก็บถั่วฝักยาวไปฝากตาของผมแล้วก็นกแก้วของผมนะครับ ส่วนโอ๊ยโอ๊ยคัน <coughs> นกแก้วของผมนะก็จะกิน ถั่วฝักยาวที่แก่ๆแล้วแบบนี้นะครับทุกคนครับ ส่วนที่ดีๆเดี๋ยวก็ผมก็จะกินแล้วก็ตาแล้วก็ให้ตาของผมกินด้วยนะทุกคนครับ ไปเก็บกันเลยครับ แล้วจะมาดูกันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ ทุกคนครับ มาเก็บด้านนี้กันบ้างนะทุกคนครับ ด้านนี้ก็ สวยไม่แพ้ด้านเมื่อกี้เลยนะทุกคนครับ โห ดูสิครับทุกคนครับ ยาวขนาดนี้แล้วก็ เยอะขนาดนี้ โอ้ ผมว่าผมกับตาของผมเนี่ยคงกินไม่หมดหรอกครับทุกคนครับ สงสัยคงต้องแจกแถวๆนี้แล้วล่ะครับทุกคนครับ เนี่ยถั่วฝักยาวปลอดสารพิษของผม โอกแน่นเลยครับทุกคนครับ และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่แม่ผมทำก็คือ รดด้วยน้ำหมักน้ำซาวข้าวนะครับ หรือไม่ก็น้ำหมักผลไม้นะเพื่อที่จะให้ น้องเขาเนี่ยออกมาได้ อวบอิ่มอร่อยแล้วก็ฉ่ำสุดๆไปเลยนะทุกคนครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับผมกินแล้วขอบอกเลยว่าโห เนื้อแน่นกรอบอร่อยเลยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเอาถั่วฝักยาวเหล่านี้นะครับ ไปแยกเป็นกำๆนะครับ แล้วก็เอาไปฝากตาผมแล้วก็เอาไปแจกแถวๆนี้ด้วยนะครับทุกคนนะและที่สำคัญอีกอย่างครับก็คือ เอาไปแจกนกแก้วของผมด้วยนะครับ เพราะว่านกแก้วของผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบแทะนะครับทุกคนนะครับและยิ่งเป็นถั่วฝักยาวกรอบเนื้อแน่นอร่อยแถมไม่มีสารพิษอย่างเงี้ยเขาจะชอบแน่ๆเลยครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย